Radiesse นะคะก็คือ Collagen Biostimulator นะคะก็คือตัวที่ฉีดเข้าไปและสามารถกระตุ้นให้ร่างกายนะคะ สร้างคอลลาเจนขึ้นมาได้นะคะ โดยที่ Radiesse นะคะมันจะเป็นกลุ่มตระกูล คา ห้า นะคะ หรือว่า Calcium Hydroxyapatite ปัจจุบันนะคะ กลุ่ม Collagen Biostimulator นะออกมาเยอะมากเลย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือมีตัว Radiesse แต่ว่าตัว Radiesse มันจะมีจุดเด่นที่แตกต่างจากเพื่อนหนึ่งนอกจากกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน Type หนึ่ง Type สาม ได้แล้ว ตัวเขาเองอะค่ะยังสามารถเพิ่ม volume ได้ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้น Radiesse เหมาะกับท่านที่ต้องการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน part ลึกพร้อมกับเพิ่ม volume บนใบหน้าไปพร้อมกันค่ะ หมอมองว่าต่างกันค่อนข้างชัดเจนเลย Ultra Thermage เป็นการใช้เครื่อง Energy Based Device คอลลาเจนที่ได้มักจะเป็น Type ทู Ultra กระตุ้นคอลลาเจนชั้น SMAS หวังผลในการยกกระชับใบหน้าขึ้น Thermage จะกระตุ้นคอลลาเจนในชั้นไขมันในชั้น Subcutaneous ใบหน้าจะเป็นการ tightening ของผิว ยุบของผิวลง ส่วนตัว Radiesse มันจะแตกต่างกันกับ สอง เครื่องตัวนั้น คอลลาเจนที่ได้จาก Radiesse จะเป็น Type หนึ่ง กับ Type สาม เป็นคอลลาเจนในโครงสร้าง part ลึกจริงๆก็คล้ายๆกันกับ Thermage แต่ว่า Type ของคอลลาเจนน่ะได้แตกต่างกัน แล้วก็การที่คนคนหนึงจะมีหน้าเด็กไม่ได้เพียงแค่คอลลาเจนจากตัว Type ทู อย่างเดียวจำเป็นที่ต้องมี Type หนึ่ง ด้วย นั่นแปลว่าการทำ Radiesse ในการกระตุ้นคอลลาเจนก็สำคัญมากๆเลยค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จากการฉีด Radiesse นั่นก็คือว่าเป็นการกระตุ้นคอลลาเจนโครงสร้าง part ลึกค่ะ เขาจะชอบพูดเหมือนกับว่าเป็นการ reset ผิว หมอมักจะเปรียบเทียบเรื่อยๆเลยค่ะ มันเหมือนกับที่นอนเนี่ยแหละที่ซื้อมาใหม่ๆตอนแรกปุยนุ่นข้างในอะเต็ม แต่พอเราใช้ไป สิบ ปี ยี่สิบ ปี ก็เหมือนใบหน้าเราเนี่ยแหละค่ะที่คอลลาเจนลดลง ตัว Radiesse เนี่ยค่ะ Collagen Biostimulator เนี่ยแหละค่ะก็คือตัวที่เติมปุยนุ่นได้ดีมากๆเลยทำให้โครงสร้างของผิวชั้นลึกแน่น firm ไปด้วยตัวคอลลาเจนที่เพิ่มมากมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นในมุมมองของคนคนหนึ่งที่จะหน้าเด็ก นอกจากหน้าจะยกกระชับแล้วไม่มีริ้วรอยแล้ว ผิวที่แน่นไม่กลวง อันนี้ก็คืออีกหนึ่งจุดเลยที่เราต้องให้ความสำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านไหนที่อยากหน้าเด็กแบบไป way ให้สุดการฉีดคอลลาเจน biostimulator เสริมทับกับการทำ Ulthera และ Thermage สำคัญสุดๆเลยค่ะ Radiesse นะคะในการทำอะค่ะอยู่ได้ หนึ่ง ปีครึ่งถึง สอง ปีนะคะ ส่วนจำนวนครั้งทำบ่อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับปัญหาค่ะ โดยมากนะคะ recommend หนึ่งถึงสาม ครั้ง ถ้าปัญหาน้อย อายุน้อยทำแค่รอบเดียว สอง กล่องพอค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดอายุมากปัญหามากก็คือในเรื่องของความหย่อนคล้อยผิวกลวงคอลลาเจนหายมากๆเนี่ยอันเนี้ยแนะนำทำสามรอบรอบละ สอง กล่องนะคะ โดยห่างกันครั้งละ หนึ่ง เดือนค่ะ ถ้าเกิดทำครบแล้วตามความเหมาะสมแล้วนะคะ ต้องการที่จะกระตุ้นหรือ maintain ก็คือเพียงแค่ปีละครั้งครั้งละ สอง กล่องเท่านั้นสรุปนะคะ Radiesse นะคะเป็นกลุ่มคอลลาเจน biostimulator ที่มาแรงมากๆเลยนะคะในช่วงนี้ ถ้าเกิดท่านไหนนะคะที่ต้องการมีผิวเด็กแบบสุดๆ จริงๆ ต้องการ reset ผิวนะคะ หมอมองว่า Radiesse นะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ดีมากๆเลย